หน่วยกล้าถามไป
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนุกไปเอง
นี่นะ
เดี๋ยวนุกจะเป็นหน่วยกล้าเสี่ยงเอง
โอเคครับเรียนเชิญฮะ
เรียนเชิญเดี๋ยวเปิดคลิปสักครู่นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับแบรนด์นุกกี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะ stop คลิปไว้ก่อนนะ FC
ตอนนี้คือมี
นะครับ
FC นะคะ มากันเต็มรถตู้เลยนะคะหนึ่งรถตู้นะคะ เดี๋ยวนุกจะไปต้อนรับก่อนนะคะ ถ้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาทำคลิปรายงานนะจ้า ถามแล้วนะคะก็เป็นสายบุญนะคะ ซึ่ง คุณแม่นะคะมาถึงคุณแม่ทักใครนะอดิศรทักว่ายังไงนะคะ คุณแม่ทักว่ายังไง
ครับใช่อดิศรไหม
ใช่อดิศรไหมใช่น้องนุกไหมนะคะ
ใช่น้องนุกไหมนะครับ
ก็เป็น FC ของลุงพลป้าแตนนะคะมาปุ๊บจำยูทูบเบอร์ได้หมดเลย
ลุงพลป้าแตน
โอ
ทัก
นะ
้
ใช่อดิศร
คะ
ยจะจำผมได้ไหมเนาะ
ไหม
เอาลองถามด
ต้องลองดู
ู
ลองดูเหรอ
นะคะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ไหว้พระก่อน
มากันเป็นรถตู้เลยนะ
ไม่แน่นะอาจจะ
ซึ่งก็มาจาก
จำไม่ได้ก็ได้
เซกานะคะ จังหวัด บึงกาฬของเรานี่เองนะคะ
ดูแลคุณแม่นะ
ได้ค่ะ ก็เป็น FC นะคะ ซึ่งมาก็ถามถึงลุงกับป้านะคะ ก็เลยบอกว่าคุณลุงคุณป้านะคะ ไปศาลนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เจอ แต่ถ้ามาวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเจอนะคะ เพื่อนก็แวะมานะคะ วันนี้คือเดินทางไปทำบุญนะคะ ถามมาแล้วนะคะ ก็คือเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็ ตั้งใจที่จะมาขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ในวันนี้แต่ว่าคลาดกันไม่เจอลุงกับป้านะคะ ก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ ที่ต้อนรับกันเป็นอย่างดีนะคะ <laughs>
สวัสดีครับ
ก็มาชมนะคะ บารมีองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ ก็พอดีเลยมาช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ซึ่งก็ไม่ร้อนมากนะคะ
พลาดนี่เพิ่น ไปศาลนะครับ
ค่ะ
อืม
ซอยค่าน้ำหมกน้ำมันเพิ่นใส่เนาะค่ะนี่สาธุ
น้ำมันไหนครับ
ถวายน้องนุเนาะถวายเอา
น้ำมันตะเกียงบ่ครับ
น้ำมันตะเกียงค่ะ
โอ้
อ๋อ น้ำมันตะเกียง
เมฆบ่
ค่ะเอาใครเป็นผู้รับไว้ไอ้
ครับรถไฟ
พี่เมฆ
ยังไอ้เอก
นี่ก็ได้ ครับ
ให้น้องเมฆเป็นคนรับไว้นะคะ
ไอ้เมฆเนาะ จ้าจ้ะ ถวายเดี๋ยวค่อย
ขอบคุณนะคะ
ว่ากัน
มาต่อกันนะ FC
โอ้โห ยืนเรียงกันนี่คือ
เฮ้ยลูกของดังด้วยตัวเล็กๆไปดู
โอ้ลูกของดังเหรอ
อืม
ลูกของดังด้วย
ก็มากันเป็นครอบครัวนะคะ ซึ่งน้อง หูลูบฆ้องเสียงดัง
เฮ้ยเฮ้ย
ตีฆ้องเลยลูก ตีฆ้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดังอยู่ดังอยู่
อือหือเจ้าตัวเล็ก
ผมว่าน้องลองรูปข้างหลังดูไหม
พี่ตีฆ้องไหมคะพี่ เอาโชคเอาชัยเด้อ
ไม่รู้
เผื่อมีโชคมีลาภ
รูปตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เนี่ย
อือหื
ตกใจหมด
อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี
ทางนี้มาลูก่ มา ข้างหลังโอปี
รูปตรงนี้แล้ว
โอปี
นี่ข้างหลังนี่
ให้โอปีมา
มาลุ้นนะฮะว่า มิสเตอร์จะรูป ดังหรือเปล่า
เนาะ เนาะ
ประสานกัน อยากให้
นี่ก่อนค่ะ
เกือบดัง นี่ต้องคนนี้นี่โชว์ฝีมือ
น้องมาทางนี้ ทางนี้ลงมามาทางนี้มันจะล้มนี่ ตาเสร็จ
เรียบร้อยนะคะ
เนาะ
<chuckles>
ทางนี้ลง เอาดูซิดังหรือเปล่า
มหัศจรรย์อย่างยิ่ง
เอาเร็วๆ
ทำยังไงนะ สอนพี่หน่อยสิ เก่งจังเลย โห เสียงดัง
ให้พี่ได้ลูก
ว้าว
ขอบารมีปู่ เก่งจังเลย
Trying to do.
โอ้
แต่เขาดูเหมือนรูปเบาๆเนาะ
ลูกละครั้งนี้ไม่ดังลูก
โอ้ สาธุ ขนคิงหนูลุก <chuckles>
ดังฟังอืม
สาธุค่ะ
เฮ้ยพอลูก
พี่ต้องลองค่ะพี่
ไม่ต้องลองผมนะดังอยู่แล้ว
โอ้โห พี่เขานี่แบบว่า
เออเนาะ
นิดเดียวก็ดังนะคะ
อืมโอ้ยดังดีจน
เห็นไหมคะ
นี่
เกือบแล้วเกือบแล้วต้องให้คนโน้นสอน
ต้องให้พี่ผู้ชายอีกรอบนึงค่ะทำให้ดูอีกรอบนึงค่ะว่า
ต้องให้ตัวเล็ก
ให้ดูให้เพื่อน
อืม
ไม่ดังอ่ะไปอยู่ไหนก็ไม่ดังเนาะโอปี้เรานะ
อ๋อ หืม โห
น้องกระดัง
หนาว
โอเคสุดยอดมากค่ะ
อืม
ยายมีบุญอยู่เด้
ขอให้
อปู่ พรอยู่เด้อ
เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
รวยงานปัง
โอปี้เรารูปไม่ดังเราต้องตีเอา
ถ้าตีนี่ยังไงก็ดัง
อ๋อ
แน่นอนที่สุดก็คือการตี
ปี้เราต้องตีเอา
ยังไงก็ดัง แล้วก็เป็นบรรยากาศเย็นเนาะ
เอาขอตีด้วยขอตีด้วย
FC มาเยี่ยมมายามรอบเย็นนะท่านผู้ชม
คือลั่นสนั่นเมืองเด้อปีหน้าลูกจะมา
FC มา
จ้างนางรำถวาย
และนี่แหละค่ะก็เป็น หนึ่งใน FC ของลุงพลป้าแตนนะคะที่
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
ว่างนะคะมีเวลาว่างในครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาที่โคกหนองนาจำปาดงนะคะมากันเป็นครอบครัวนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะคลิปนี้ FC ดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตื่นตาตื่นใจดีใจไปกับอิ่มเอมใจไปกับ พวกเราหรือเปล่านะคะที่สำคัญคือฝากสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อที่จะให้ภารกิจที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ผ่านพ้นแล้วก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะ TP Skin นะคะไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมเซรั่มนะคะซีบัตทอนพาร์ทเบต้าคูแคน TP Coffee TP โกโก้นะคะเสื้องปูปาริจิตนะคะ 0927947526 นะคะอย่าลืม add ไลน์ TP Skin Official นะคะหรือทุกท่านสามารถส่งกำลังใจนะคะโดยการกดไลค์ชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้นะ ยังก็คือแน่นอนนครพนมครับ
ตื่นเช้ามาเข้าไปกกอก แล้วก็มาเที่ยวพระธาตุเชิงชุม
มาจากกกอกแล้วก็มาที่นี่ต่อ โอ้โห
แวะเที่ยวมาเรื่อยๆเหรอครับ
แวะ
มาจากนครพนมไปกกอก
มาจาก
จากกกอกมานี่
แล้วก็แวะ กกอกแล้วก็มาพระธาตุเชิง
พระธาตุเชิงชุม
พระธาตุเชิงชุม
แล้วก็มาตรงนี้เลย จุดหมายก็มีแต่นี่แหละครับไปหาลุงพลสองที่นี่แหละ
ครับ
ไม่เจอก็ไปดูบ้านก็ยัง
ครับ
ถ้า
ถ้า FC จากออสเตรเลียมา
ยืถ่ายรูปกันเป็นครอบครัวได้นะคะ
มายังไง
ดีอ่ะ
ออสเตรเลีย
มาจากออสเตรเลียคุณอาทิตย์
อ๋อมาจากออสเตรีย
ออสเตรียออสเตรีย ออสเตรเลีย
จ้ะ
จากออสเตรียทั้งวน
ที่ต้องไปส่งทีมทนายต่อ ถ้าเสร็จธุระแล้วก็จะรีบกลับมา
สำหรับบรรยากาศในช่วงค่ำก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มี FC นะคะมาที่โคกหนองนาแล้วก็มาตั้งใจที่จะมา หาลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ แล้วก็มาขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ